สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรมาตลาดต้นไม้คลอง 15นะคะ จะมาซื้อต้นไม้ค่ะ จะขอเดินดูต้นไม้ก่อนนะคะ อันนี้ต้น พิเซียค่ะ ต้นละ15 บาท แล้วก็มีกระดุมเงิน ทางนู้นนะคะขาวๆกระดุมเงิน กระดุมทอง ส่วนดอกเหลืองๆนี้ก็เดซี่ค่ะ ต้นละ10 บาทเองค่ะ ทางซีกทางนู้นแพงพวยนะคะ ตรงนี้ต้นผีเสื้อค่ะ นี่ดอกผีเสื้อเขาขาย15 บาท แล้วก็มีหงอนไก่ ก็ต้นดาวเรือง ที่นี่ก็มีพืชผักสวนครัวขายใช่ไหมคะ
จ้า
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะ <laughs> ยายพรมาพามาดูดอกไม้นะคะ สวนดอกไม้ที่นี่ก็มีทั้งพืชผักสวนครัว ไม้ใบ ไม้ดอก อันนี้ภูคาวค่ะ ต้นภูคาวนะคะ แล้วก็ต้น อันนี้ใบอะไรไม่รู้ เขาไม่เขียน ยายพรก็บาง พืชผักบางตัวยายพรก็ไม่รู้จักค่ะ อันนี้ถ้า ยายพรเห็น ที่ในโทรทัศน์เขาเอาไปกินนะคะ แต่ยายพรไม่รู้จักชื่อ นี่ผักชีฝรั่งของเขาค่ะ เขาขายต้นละ10 บาทเอง สวนนี้นะคะ มีทั้งต้นไม้ดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็ ดอกพังพวยค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ดอก อันนั้นยายพรก็ซื้อไป อ๋อ ดาวเรืองฝรั่งเศส สีก็ไม่เหมือนดาวเรืองบ้านเรานะคะ วันนั้นยายพรก็ซื้อไปแล้ว ย่าพรก็ดูต้นไม้ก่อนนะคะ ว่าจะซื้อต้นอะไรดี พริกก็ซื้อไปปลูกแล้วค่ะ ซื้อปลูกแล้วก็ตายหมดค่ะ มุมนี้เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ มีต้นแคด้วย แล้วก็ต้นมะเขือเปราะ อันนี้มะละกอแขกดำแขกอะไร แขกอะไรก็ไม่รู้เขียนอ่านไม่ออก นี่โหระพาค่ะ ใบโหระพา ย่าพรซื้อไปหลายหนแล้วไม่ค่อยติด เดี๋ยววันนี้ต้องซื้อสัก2ต้นนะคะ ซื้อใบโหระพาไปสัก2ต้น อยากซื้อค่ะ ซื้อไปปลูกใหม่เผื่อจะติด